ภูมิ
ไม่รู้
ภูมินี่อะไร
ฮะ
นี่อะไร
ไก่
ไก่เหรออ่ะแล้วเนี่ยเนี่ย
ปึ่ง
นี่อะไรภูมิ ภูมิ นี่อะไร
ฮะ
นี่อะไร
ช้างนา
อ๋อแล้วเนี่ยน่ะ
ม่อง
โอ้ นี่อะไร
ปึ่ง
อ๋อ
หัว
รถเหรอ
เออ
สวยไหมการ์ตูนน่ารักไหม
เสือ
สวยนะ นี่มา